ตอนนี้เราก็เตรียมนะครับ อันนี้เตรียมของในพิธีในการไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับ
แพนกล้องหน่อยไหมคะ
นะฮะ เบื้องต้นเนาะเราก็ อันนี้คือสิ่งที่เรากำลังเตรียม เปิดมือถือ เปิดมือถือดู
ช่อง
YouTube ครับวันนี้ถ่ายทอดใน YouTube นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราก็ <coughs> ก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับ เราจะอ่านรายชื่อสำหรับผู้ที่ฝากดวงกันในวันนี้นะครับ อันนี้นะครับ สำหรับ ที่อยู่ในถุงพลาสติกนี้นะครับ ก็คือเป็น เหรียญนะครับ เป็นเหรียญไฉ่ซิงเอี๊ยะนะครับ ที่ทุกท่านที่ฝากดวงมาหรือที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ ก็จะได้เหรียญนี้ไปด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ผ่านการไขกวงหรือปลุกเสกมาแล้วนะครับ ก็ผ่านมาประมาณ สามสี่ เดือนมาแล้วนะครับ ที่เราปลุกเสกกันนะฮะเพื่อที่จะใช้งานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นดวงเนาะ แผ่นดวงที่เราได้ เขียนนะครับ เป็นลักษณะเป็นโป๊ยหยี่ของแต่ละท่านนะครับ ที่ตรงนี้พอเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เราก็จะนำไป เรียกว่าไป เสริมดวงนะครับ จะไปเข้าพิธีสวดให้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำไปหล่อพระนะครับ ซึ่ง เร็วๆนี้นะครับ ซึ่งไม่นานนะครับ ทางสำนักก็จะมี การหล่อพระขึ้นมานะฮะเราก็จะเอา ดวงของทุกท่านนะครับ ไปหล่อนะครับ เอาแผ่นนี้นะครับ ไปหล่อนะครับ อันนี้ก็ อันนี้เรารอ รอเวลานะ รอเวลาที่เอ่อเมื่อห้าทุ่มแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มพิธีกันเนาะ โดยกำหนดการแล้วคือทำไมต้องเริ่มห้าทุ่ม เนื่องจากว่ามันเปลี่ยน ศาสตร์ เปลี่ยนนักษัตรนะครับ เราก็จะ เริ่มในเวลานั้นนะครับ สำหรับเทียนแดงๆนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือ ผู้ <coughs> ผู้ที่ฝากดวงมาเนาะ เขาก็เราก็จะมาจุดในพิธีให้นะ พอหลังจากที่ จุดให้หมดแล้วนะครับ ก็จะส่งให้กับทุกท่านนะที่ เขียนมา แล้วก็ใครที่มารับเองนะครับ ก็มาติดต่อรับเองที่สำนักได้นะครับ สำนักอยู่ไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ แค่เลยสายใต้ใหม่มานิดเดียวเองนะครับ ตรงนี้นะฮะก็สำหรับเป็นตู้เซฟนะครับ ตู้เซฟ ของผู้ที่มาร่วมพิธีนะ อันนี้เป็นการเตรียมก่อน เพราะว่าเรายังไม่ได้ถ่ายทอดสด อันนี้คือให้ผู้ชมเขาได้ ดูว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมของอยู่
อ๋อ แต่ตอนนี้มีคนเข้ามาดูแล้วนะ
เดี๋ยว อ่า แล้วก็เราจะ ไลฟ์สดกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนที่อ่าน อ่านรายชื่อสำหรับผู้ที่ฝากดวงมาแล้วก็ร่วมพิธีนะครับ ตอนนี้เรารอเวลากันนิดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะอันนี้คือให้ให้รู้ว่าเรา
ออเดอร์ ออเดอร์ เหมือนกับว่าจริง ๆ แล้วเป็นการ test นะคะว่าอ่า
ใช่ใช่
เนื่องจากว่าของเราสำนักของเราฟ้าดินเนาะ เฉินจือเทียนตี้นะคะ ก็คือห่างหายการไลฟ์สดมาค่อนข้างนานพอสมควรค่ะคราวนี้เราต้องมีการซ้อมกันนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือแบบเรียกว่าเป็นน้ำจิ้ม
ใช่
ถ้าเกิดท่านใดที่เข้ามาในคลิปนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าของไหว้ค่อนข้างอลังการมากนะคะ แล้วก็เทียนที่หลาย ๆ ท่านนะคะที่ฝากมา แล้วก็วันนี้นะคะ มีทั้งคนที่ฝากมาแล้วก็มาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้กำลังทยอยเดินทางกันมาอยู่ เห็นตะกี้นี้มีคนแจ้งว่า
แต่
เอ่อ อีกครอบครัวหนึ่งเนาะ เขาบอกว่ารถติดมากเลยค่ะ ถ้าเกิดมาไม่ทันก็เริ่มก่อนนะคะ แต่ยังไงก็มาค่ะนะคะ เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
ครับ
อย่างนั้นตอนนี้ก็คือเราจะหยุดยุติก่อนเหรอคะ หรือยังไงคะ
ใช่ครับตอนนี้คือทุกท่านก็มารอ <coughs> เดี๋ยวชมเอ่อเขาเรียกว่าชมใบหน้าทุกท่าน <laughs> นะอันนี้ก็อาจารย์ของเรานะครับนะฮะ
สือผู้ค่ะ <laughs> ตอนนี้สือผู้แบบนั่งนั่งแบบนั่งแบบ
<laughs> อันนี้อาจารย์ของเรานะฮะ อ่า คน
รอแล้วค่ะรอรอ
คนคนคนสวยอยู่นู่นนะครับคนสวย
<laughs>
นะฮะอ่า นะ
พอแล้วค่ะ
อันนี้อันนี้คือ
นะคะ
อันนี้ออเดิร์ฟอยู่เนาะเดี๋ยว
อ่า ออเดิร์ฟค่ะ ออเดิร์ฟนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวตอน เอ่อห้าสิบนะ สี่ทุ่มห้าสิบเราจะมีการไลฟ์อ่านรายชื่อนะครับสำหรับผู้ที่มาร่วมพิธีนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เออไม่ เขาออเดิร์ฟเขาไม่บอกเราแล้วก็ไม่เอาจริงเราไม่เลย แม่ ไม่รู้ว่าแบบว่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราก็นินทามัคคทายก ออกไม่ได้
เออ เดี๋ยวนะ อืม